สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวก KRsmartCar ครับ สุดพิเศษครับ วันนี้จะมาจัดโปรโมชั่นให้กับ ISUZU D-MAX All New หนึ่งจุดเก้า Z นะครับผม สี่ ประตูตัวเตี้ยครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ย้ำนะครับผมว่าเป็นตัว Z แท้ๆจากโรงงานเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยครับสำหรับคันนี้นะ เปิดราคากันอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เนี่ยเราจะลดราคาให้เท่าไหร่กันครับวันนี้มาดูไปพร้อมๆกันครับ ด้านหน้าครับกระจังหน้าโครเมียมรุ่นนี้ก็คือก่อนที่มันจะเปลี่ยนโฉมเป็นไฟคิ้วโครเมียมนะครับ แต่ว่าก็ได้เป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วได้ไฟ daylight มาแล้วครับ แล้วก็มีเป็นตัดหมอกด้านล่างแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูในจุดจุดอื่นนะครับ เน้นกันที่โครงสร้างเป็นหลักละกันอ่ะมาครับถ้าว่าอยากได้ราคาที่ต่ำกว่านี้ก็แนะนำเป็นตัว S นะครับ ราคาก็จะต่ำกว่า ตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของสี่ประตูเตี้ยโฉมนี้นะ โอเค เครื่องยนต์ครับเดิมๆเลย ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆมาทั้งสิ้นครับ นี่น็อตฝากระโปรงไม่แกะไม่ถอดนะครับน็อตแก้ม นี่ลายไปเลยคันนงคันหน้านะครับ ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครบครับแผ่นเพจอยู่ที่เดิม อ่า แล้วก็พวกอะไรอ่ะด้านข้างพวกเนี้ย
พี ซี ไอ ไม่ได้อุดไว้นะ
อ่ะ ไม่อุดมานะครับผม แต่น่าจะมีแบบการถอดล้าง ไอ ดี แล้วเรียบร้อยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูในจุดอื่นกันต่อ วนด้านในดีครับ อันนี้เนี่ย อ่ามาดูนี้ดีกว่า ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับด้านข้าง แม็กใหม่ยางใหม่จัดได้แล้วชุดหนึ่งนะครับผมเป็นล้อโปรวันนะครับ สีบอลเงิน ยางสองห้าห้าห้าสิบนะครับ นี่ดอกก็คือของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ใช้งานกันยาวๆ ล้อแปดนิ้วครึ่ง ไม่ยื่นไม่ล้นนะครับ อันนี้ภายในด้านนี้ก็จะเป็นพวกชุดกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทพวกเนี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวอธิบายกันอีกทีนึงสำหรับเรื่องออปชันด้านในนะครับ นี่รถตัวท็อป แต่เบาะก็คือจะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ สมัยนั้นก็เบาะหนังจะต้องอยู่ในพวกสี่ประตูสูงท็อปสุดอะไรเงี้ยนะครับ โอเค อ่าแล้วก็ด้านนี้ครับนี่ช่วงลงช่วงล่างนะครับพ่นกันสนิมแล้วเรียบร้อยนะครับผม
แบบนั้น
สีบางๆเลยนะเนี่ยแล้วก็แม็กไลเนอร์มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมนี่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรตอนคืนเนี้ยมันสวยนะ มันเป็นไฟโค้งๆอ่ะเนี่ยสวยรุ่นเนี้ยนะครับอ่ะแล้วก็นี่ครับตัว Z แท้ๆเลยครับผมแล้วก็ช่วงล่างคันนี้ก็จะมีเป็นล้อยางอะไรแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ท่อเดิมๆเลย นี่เป็นไงเดิมทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่มีเสียงอีดอาร์ดอีดอาร์ด
ใช่เราเช็คให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ ยางอะไรเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะ เนี่ยนะสภาพใหม่ๆเลย
เงาจัด
อ่าไม่จัด นะครับไปเดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านนี้ครับ
แต่ยังไม่ได้กล้องถอยนะตัวนี้
ยังยังนะครับผมก็คือกล้องถอยเนี่ย มันจะได้ในตัว แอล ดี เอ ของปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งโฉมเนี้ยท็อปสุดก็จริงแต่ว่ากล้องยังไม่มีมาให้นั่นเองนะครับ โอเค รถสวยนะ สวยทุกจุดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูประตูด้านหน้าก่อนก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวได้ขึ้นรถทีเดียวนะครับ นี่เป็นไงครับ ทุกซอกทุกมุมทุกจุดดูได้ครับผมสวยเหมือนกันหมดนะ นี่รถตัวท็อปก็จะได้ความหล่อความเท่ที่ไม่เหมือนใครนะครับ มาครับ นี่ รถปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เลขไมล์อยู่เท่าไหร่เอ่ย เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนเก้านะครับ เลขไมล์อยู่แสนเก้าก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผม แล้วก็เช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่พวงมาลัยครับตำหนิแทบไม่มีเลย อันนี้แท้โรงงานนะ มี multifunction มาข้างหนึ่ง แต่ว่าเครื่องเล่นเนี่ยยังเป็นเครื่องเล่นแบบสองดินนะครับผม มันก็จะดูหรูมากกว่าตัวธรรมดานะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมฟังเพลงผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ นี่แอร์ปรับ manual นะครับ เกียร์ธรรมดา หก speed นะ แล้วก็พวกเก๊ะวางของอะไรพวกนี้นะครับ นี่สมุดคู่มืออยู่ครบครับ เกียร์ล่างเกียร์บนช่องชาร์จไฟอ่ามีให้เรียบร้อย โอเคอ่ะโอเคครับ อ่ะแล้วก็นี่ แล้วก็ด้านบนนะครับผมก็จะมีเป็นเก๊ะเก๊ะด้านบนแบบนี้นะ อ่า แล้วก็คอนโซลก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับ นี่ขาดไม่ได้เลย มีใบ cer การันตีการตรวจสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับ มั่นใจเรื่องของคุณภาพรถยนต์คันนี้ได้เลยครับ แล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนนี่ เป็นไงครับ สวยๆเลยไร้ร่องรอยการเจิมนะครับ ใช่ ใหม่มากเลย โอเค เดี๋ยวมาให้ส่วนลดกันดีกว่า เดี๋ยวบอกว่า เอ้ย เลขไมล์แสนเก้าไม่มีส่วนลดเลยเหรอ มีครับ เดี๋ยวจัดให้เลยส่วนลด มาครับ รถปีสิบเจ็ดเอาจริงอ่ะ ถ้าถ้าเราดูกันจริงๆ มันก็สมเหตุสมผลนะ แล้วก็บางทีเรื่องของเอ่อเลขไมล์เนี่ย ก็ถ้าเยอะก็คือตามเยอะน้อยก็คือน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าดูแล้วเขามีการ service มีการดูแลมารักษามาแบบดีๆเงี้ย เลขไมล์ก็คือไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ อ่ะสำหรับคันนี้นะ ให้ราคาสุดพิเศษเลยครับวันนี้จาก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลดเลยทันที สี่หมื่น บาทเลยนะครับผมให้ สี่หมื่น เลยเหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สนใจครับผมโทรมาได้เลยที่ KRsmartCar ครับ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่ แอท เค อาร์ Smart Car ครับ ชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาแนะนำกันครับฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ